อย่างไรก็ตามนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญทางด้านการบ้านการเมือง ผมว่าในขณะนี้เนี่ยเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับในเดือนสิงหาคมเพราะว่าเหลือเวลาประมาณ เจ็ดแปด เดือนก็ทุกพรรคก็มีการเตรียมตัวกันพอสมควรไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยก็ดีพรรคก้าวไกลก็ดีและพรรคเล็กๆต่างๆเนี่ยนะครับ ประเด็นสำคัญที่มีการพิจารณากันอยู่ขณะนี้ก็คือว่ายังอยู่ในเรื่องของคณะกรรมาธิการร่างกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส เนี่ยนะครับก็ยังมีการพิจารณากันอยู่ ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยว่าเอ๊ะจะเอาบัตรเลือกตั้งสองใบหรือหารห้าร้อยเพราะจากที่พี่น้องประชาชนยังเข้าใจกันอยู่ว่าอาจจะให้มีการเลือกตั้งบัตรสองใบและหารด้วยห้าร้อยแต่บังเอิญเหลือเกินประมาณสักสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นะครับว่าอาจจะกลับไปใช้เลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งหนึ่งใบแล้วก็หารหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งใบทั้งสสเขตสสบัญชีรายชื่อแต่ผมคิดเองเนี่ยนะครับเพ้อเจ้อก็ได้เนี่ยครับไม่น่าจะไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวน่าจะใช้บัตรเลือกตั้งสองใบแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าหารห้าร้อยหารหนึ่งร้อยเนี่ยก็อยู่ที่พรรคไหนจะได้เปรียบพรรคไหนจะเสียเปรียบมากกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะวันที่สิบห้า สิบหกสิงหาคมนี้จะมีการพิจารณาวาระสามนะครับซึ่งมีคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานคณะกรรมาธิการของการพิจารณาร่างกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีการพิจารณานะครับว่าไปใช้เลือกตั้งจะสองใบหารห้าร้อยหรือบัตรหนึ่งใบหารหนึ่งร้อยก็คงจะต้องดูกันแต่ประเด็นที่มันสำคัญมากไปกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ลงรอยกันและไม่มีมติชัดเจนนั้นเนี่ย ก็จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับหลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ลงตัวเพราะสภาก็ล่มกันมาสองสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับด้วยเจตนารมณ์หรือไม่อย่างไรหรือเป็นกระบวนการเกมทางการเมืองถามว่าพี่น้องประชาชนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะนึกว่าเลือกตั้งบัตรสองใบไปแล้วหารห้าร้อยไปแล้วทำไมจะต้องกลับไปกลับมาทำให้พี่น้องประชาชนอาจจะไม่เชื่อมั่นสมาชิกสภานิติบัญญัติก็ได้ นะครับก็อาจจะต้องดูกันและถามว่าถ้าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลาอันยาวนาน นะครับและที่สำคัญจะต้องมีกระบวนการที่อาจต้องใช้ระยะเวลาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันทีเดียวนะครับก็คงจะต้องติดตามกันครับหลังจากวันเฉลิมพระชนมพรรษาสิบสองสิงหาคมไปแล้วก็การเมืองน่าจะเริ่มดุเดือดในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะครับในเรื่องการออกกฎหมายลูกหรือกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ